เป็นยังไง
แม่ พี่พึ่งครับผมว่าจะเลือกแว่นสายตาเลนส์ทำสีให้ภรรยาแต่ตอนนี้ตัดสินใจไม่ถูกครับว่าจะเลือกกรอบแบบไหนดีครับพี่น้ำพึ่งช่วยเลือกให้หน่อยสิครับ
โอ้นี่จะเลือกให้ภรรยาเหรอเป็นคุณสามีที่น่ารักมากๆเลยนะมา เดี๋ยวพี่ช่วยถ้าจะเลือกกรอบแว่นสำหรับเลนส์ทำสีเนี่ยนะก็ต้องแบบนี้เลยเราก็ควรจะเลือกกรอบแบบเรียบๆเพื่อส่งให้เลนส์มีความโดดเด่นจ้ะโดยเทรนด์ที่มาแรงตอนนี้นะจะเป็นกรอบแว่นสีใสหรือ see-through ที่เหมาะมากสำหรับเลนส์ทำสีจ้ะแถมเรายังสามารถ mix and match แว่นของเราให้โดดเด่นไม่ซ้ำใครด้วยการเลือกสีของกรอบแว่นและสีของเลนส์ได้ตามความชอบซึ่งเวลาที่เรานำมาสวมใส่นะแว่นก็จะแสดงบุคลิกและความเป็นตัวตนของเราออกมาได้อีกด้วยจ้ะ พี่รู้แล้วเพราะว่าภรรยาของเจอรี่เนี่ยเป็นคนหวานๆใช่ไหมอ่าเลนส์สีชมพูกับกรอบใสๆแบบนี้นะดูแบบน่ารักมากๆเลย
เฮ้ผมก็ว่าสวยดีนะครับโชคดีจริงๆนะครับที่วันนี้พี่น้ำพึ่งมาด้วยไม่อย่างนั้นนะครับผมตัดสินใจไม่ถูกเลยครับว่าจะเลือกอันไหนดีครับ
อืมพี่ว่านะเจอรี่อ่ะน่าจะเลือกสักอันหนึ่งนะอืมเอาแบบเป็นแบบเป็นคู่อ่ะ
แบบเดียวกันสีเดียวกันอีกอันหนึ่งเหรอครับโอ้โหสีชมพูอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
มองกันก็จะได้มองแบบโอ้โหโลกนี้มีแต่ความรักสนับสนุนโดยห้างแว่น
โอ้
Top Charoen